สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้หมออยู่ที่สะพานรักทะเลเทียนทะเลนะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่ปั่นจักรยานที่มีความยาวประมาณ เจ็ด กิโลเมตร วันนี้มาเที่ยวกันอากาศดีๆนะคะ เอารถคันนี้มาด้วยค่ะ เผื่อปั่นไม่ไหวนะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเราสามารถพบกันได้ที่ไหนบ้างนะคะ ในวันจันทร์เนี่ยหมอพักค่ะ แต่ว่าวันอังคารนะคะเราก็จะเจอกันที่ศูนย์เลสิกปิยเวชนะคะ ชั้น หก โรงพยาบาลปิยเวช ส่วนวันพุธค่ะ วันพุธช่วงบ่ายหรืออาจจะทั้งวันเนี่ยเจอกันที่ท็อปเจริญแจ้งวัฒนะค่ะ วันพฤหัสเราพบกันที่ศูนย์เลสิกพระรามเก้านะคะ ตึก บี แล้วก็เป็นศูนย์เลสิกใหม่นะคะ เราเจอกันทั้งวันเลยค่ะ ส่วนวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์เราเจอกันที่ท็อปเจริญแจ้งวัฒนะ วันเสาร์เราพบกันสองที่นะคะ เสาร์ช่วงเช้าเนี่ยก็จะเจอกันที่ท็อปเจริญนะคะ ส่วนเย็นค่ำก็จะพบกันที่ปิยเวช และนี่ก็เป็นสถานที่ที่เราจะเจอกันค่ะ แต่ถ้าวันอาทิตย์กับวันจันทร์มาเจอกันที่นี่นะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ